ที่แห่งนี้นะครับสมัยก่อนนั้นเคยเป็นวัดหลวงมาก่อน และก็ถูกบูรณะใหม่โดยรับพระราชกรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่หนึ่งโปรดเกล้าให้เจ้าพระยารัตนพิพิธซึ่งก็เป็นสมุหนายกคนแรกของประเทศสยามมาดูแลการบำรุงฟื้นฟูวัดให้เจริญอีกครั้งครับและที่แห่งนี้เองก็มีเรื่องราวที่เล่าขานกันว่ามีพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยในเรื่องของหน้าที่การงานการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นพระที่อัญเชิญมาจากหัวเมืองเหนือในสมัยในหลวงรัชกาลที่หนึ่งและก็ยังเป็นพระพุทธรูปที่มีความงดงามในแบบฉบับศิลปะสุโขทัยครับ
จะเป็นพระเจดีย์ที่ชาวสวรรค์เขากำลังทำสักการะบูชาอ๋อน่าจะเป็นเจดีย์จุฬามณี นะฮะด้านบนสุดนะครับผมถัดจากด้านหลังพระเถระพระมหาเถระรูปนี้ไปนะครับซึ่งก็จะมีเทวดาแวดล้อมอยู่เนาะ ด้านหลังก็จะเป็น พระเจดีย์จุฬามณีนะครับเป็นที่เคารพของ ชาวสวรรค์
และในยุคสมัยก่อนนั้นนะครับก็ยังมีสิ่งปลูกสร้างโบราณเก่าแก่ที่ได้รับการบูรณะอย่างเช่นวิหารหลังนี้ครับ
พญานาคนะครับ ล้อมฐานของ องค์พระเลยนะครับผมพุทธรูปต่างๆก็จะอยู่ตรงแนวกลางนะครับแล้วก็มีหลวงปู่ทวดสมเด็จโต แต่พญานาคองค์นี้เขาเหมือนกับคุ้มครอง
ต่อจากนั้นเราก็พาทุกคนไปสัมผัสกับบรรยากาศตลาดน้ำตลิ่งชันสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ชอบเดินทางกันเข้ามาที่ตลาดแห่งนี้ครับ
เรามาเดินในบรรยากาศของตลาดน้ำตลิ่งชันวันนี้คึกคักนะก็เป็นเสาร์อาทิตย์แล้วก็คนก็มาเดินเล่นเดินซื้อกินของกินกันเออโดยเฉพาะชาวต่างชาติ
และด้วยความที่ตลาดน้ำแห่งนี้นะครับมีความเป็นธรรมชาติอยู่มากถูกแวดล้อมไปด้วยสวนพืชสวนผลไม้และสิ่งสำคัญมีอาหารท้องถิ่นที่อร่อยถูกใจทั้งคนไทยและต่างชาติและก็ยังมีแพนั่งทานอาหารริมน้ำมีลมโชยเย็นสบายด้วยครับและที่เราจะไปกันก็คือวัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับ
สวัสดีครับทุกคนครับที่กำลังรับชมช่อง MIXMU พาเพื่อนเที่ยวนะวันนี้ก็พาทุกคนนะฮะมาอยู่กันที่วัดไก่เตี้ยนะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับบรรยากาศริมคลองบางกอกน้อยนะฮะเป็นคลองที่สัญจรไปมาในพื้นที่ตรงนี้นะแล้วก็ยังมีเรือบริการนะครับนักท่องเที่ยวประชาชนต่างๆนะฮะไปยังจุดต่างๆของคลองบางกอกน้อยนะครับและที่นี่นะครับผมวัดแห่งนี้นะฮะมีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างนะฮะมีทั้งพระพุทธรูปเก่าแก่โบราณมีหลวงพ่อสัมฤทธิ์ประสิทธิโชคนะครับผมเป็นรูปที่ให้พรในเรื่องของความสำเร็จหน้าที่การงานการเลื่อนขั้นนะครับผมแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกเยอะแยะนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปทำความรู้จักกับวัดไก่เตี้ยพร้อมกันนะว่าในสถานแห่งนี้นะครับผมมีอะไรให้เรามาเยี่ยมชมได้สักการะมาเสริมสิริมงคลกันได้บ้างนะฮะต้องบอกนะครับว่าวัดแห่งนี้มีอะไรมากมายมากกว่าที่คุณคิดจริงๆนะฮะเดี๋ยวนี้เราไปทำความรู้จักวัดไก่เตี้ยพร้อมกันฮะถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ มาเดี๋ยวเราเข้าไปในโบสถ์กันดีกว่าไปไหว้หลวงพ่อสัมฤทธิ์ประสิทธิโชคนะฮะพระพุทธสัมฤทธิ์ประสิทธิโชค โอเคเปิดทุกวันนะ
และแน่นอนครับในอุโบสถหลังนี้มีพระประธานที่ได้ถูกกล่าวขานในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ครับเป็นพระประจำวัดไก่เตี้ยเป็นศิลปะสมัยสุโขทัยปางมารวิชัยซึ่งก็มีพระนามว่าหลวงพ่อสัมฤทธิ์ประสิทธิโชคครับ
เขาให้โทนสีที่แบบว่า สีแบบหวานๆเลยนะแต่ว่าตรงกลางเนี่ยเหมือนจะเป็นพระคุณท่านนะครับพระเถระเจ้า แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นพระเจดีย์ที่ชาวสวรรค์เขากำลังทำสักการะบูชาอ๋อน่าจะเป็นเจดีย์จุฬามณี
ในตำราทางศาสนาระบุไว้ว่าพระเจดีย์จุฬามณีมีความสูงถึง แปดหมื่น วา หรือความสูงที่ หนึ่งแสนหกหมื่น เมตรครับ และองค์ของพระเจดีย์นั้นก็ยังเป็นแก้วอินทนิลอีกด้วย ตั้งแต่กลางองค์เจดีย์ขึ้นไปนะครับถึงยอดสูงสุดก็ล้วนเป็นทองคำที่ประดับด้วยแก้วเจ็ดประการ และก็ยังมีกำแพงล้อมพระเจดีย์ที่เป็นกำแพงทองด้วยนะที่ถูกประดับปักธงและฉัตรในหลากหลายสีเลยทีเดียวและที่สำคัญนะครับเมื่อมีสิ่งมหัศจรรย์ที่เกี่ยวข้องกับพุทธเจ้าก็คือมวยผมที่อยู่เมืองสวรรค์บรรดาเหล่าเทวดาทั้งหลายก็จะนำเอาเครื่องดนตรีมาเป่าบรรเลงถวายบูชาและหนึ่งในนั้นนะครับก็จะมีพระอินทร์พร้อมกับบริวารนำข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียนเครื่องหอมและประทีปไปบูชาด้วยครับ
คือเมฆเนี่ยคือแบบแฟนตาซีมากๆนะตรงนี้ เฮ้ยสวยนะ ให้ความแบบ soft ๆดีนะครับดูมีมิติดี และทั้งหมดตรงนี้ก็จะเป็น เรื่องราวของการสร้างบารมีนะครับจิตรกรรมฝาผนังนะครับ รายละเอียดต่างๆก็แสดงมาได้ดีมากนะครับ นี่พอมองมาจากทางหน้าโบสถ์ก็จะปะทะกับ ตึกอันสูงใหญ่ตระการตา นะย้อนกลับไปในสมัยก่อน ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับจะโล่งๆนะแต่สมัยปัจจุบันนี้ก็คือ นะก็ บ้านเมืองก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับยุคสมัยก็มีสิ่งปลูกสร้างใหญ่โตมโหฬารกันเลยทีเดียว คือที่นี่ก็จะมีให้เราสามารถมาทำบุญด้านในโบสถ์นะก็จะมีการร่วมสร้างนะครับผ้าไตร นะฮะก็จะบอกว่าเป็นการร่วมผ้าไตรตามกำลังศรัทธานะ
หลวงพ่อสัมฤทธิ์ประสิทธิโชคเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดไก่เตี้ยตามตำนานกล่าวไว้ว่ามีพระพุทธรูปหลายองค์ที่พระมหาธรรมราชาที่สี่มหากษัตริย์ผู้ปกครองเมืองสุโขทัยเป็นผู้สร้างขึ้นครับซึ่งก็อยู่ในช่วงราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่อมีภัยสงครามเกิดขึ้นพระพุทธรูปก็ได้ถูกนำล่องแพมาทางแม่น้ำยมลงมาสู่แม่น้ำเจ้าพระยาครับพอเข้าเขตคลองบางกอกน้อยก็มาถึงช่วงค่ำพอดีบวกกับมีฝนฟ้าที่ดูน่ากลัวและตัวแพเองก็หยุดนิ่งสนิทไม่ขยับเขยื้อนพวกเขาก็ได้พบกับพระธุดงค์ที่ปรากฏอยู่ครับพอได้สนทนาธรรมก็เกิดความศรัทธาก็เลยนำหลวงพ่อสัมฤทธิ์ขึ้นมาจากแพประดิษฐานไว้ในพื้นที่บริเวณนั้นนั่นเอง
ตรงนู้นก็จะเป็นหอไตรแบบ มีความแบบโบราณมากๆเลยนะดูดิ เออตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ตรงแถวบรรยากาศ ด้านหลังนะครับของอุโบสถนะฮะเป็นเจดีย์องค์ใหญ่เลยนะแล้วก็มีเจดีย์บริวาร นะครับรวมเป็นห้าองค์ตรงนี้นะฮะ ก็มีความเขาเรียกว่าหลุดลอกของ สีที่เขาทาบนองค์เจดีย์นะ ตรงนี้ก็คือ น่าจะ ทาไว้นานแล้วแหละนะฮะก็มีการหลุดลอกออกจากสีที่เขาแบบอยู่บนองค์นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปกันที่วิหารเก่า ของทางวัดไก่เตี้ย ที่นี่ก็จะมี สถานที่ ความเป็นยุคของ สมัยก่อนเนาะ แต่ก็ยังคงสภาพโอเคอยู่นะ ไม่ถึงกับว่าแบบดูแบบทรุดโทรมไปมากอะ ประตูเนี่ยครับ ลายของประตูก็คือ มีความเป็นแบบ มีความเป็นจีนด้วยนะ จะไม่เป็นแบบเทวดาที่เขายืนเฝ้าตามประตูแต่นี่คือจะเป็น ลายของเขาเลยนะพิเศษเลยนะไปเดี๋ยวเราไปกันที่วิหารเก่า ก็อยู่ถัดออกมาจากโบสถ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประติมากรรม ที่ สมเด็จโตหรือเปล่าเนี่ยแต่สมเด็จโตในหลายๆตามหลายปางเลยนะ
ตามเรื่องราวในพุทธประวัติที่เราได้ศึกษากันมานั้นนะครับก็จะมีช่วงปาฏิหาริย์อยู่ในหลายๆช่วงด้วยกันตั้งแต่ในช่วงแรกเริ่มที่เจ้าชายประสูติพระองค์ก็เดินได้ทันทีเจ็ดก้าวเลยนะครับและในแต่ละก้าวเองก็มีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับตลอดทางที่เดินไปรวมเป็นเจ็ดดอก และเราก็สามารถที่จะเข้าไปด้านในวิหารได้นะเพราะสถานที่แห่งนี้เปิดทุกวันครับ นอกจากจะมีความสงบเย็นสบายและที่นี่ก็ยังมีความพิเศษของหลวงพ่อทองพระเก่าในวิหารที่หลายคนได้ประสบพบเจอมาแล้ว
นี่ในในวิหารโบราณนะครับตรงนี้ก็คือ มีประติมากรรมพญานาคนะครับที่ล้อมอยู่ตรงฐานนะครับผม รอบนอกนะครับเหมือนเป็นการคุ้มกัน ในเรื่องของการปกป้องนะครับผมแล้วก็จะมีพระประธานนะครับหลวงพ่อพระประธานต่างๆที่อยู่อย่างบริเวณด้านบนตรงนี้เป็นการเข้ามาที่ พาขนลุกนะฮะบอกเลยว่าที่เนี่ยมีบรรยากาศของ ความแบบ คือพลังงานพาขนลุกเลย เอาจริง จิตรกรรมฝาผนังนะเขาวาดเป็นรูปงูที่มีหงอนนะ ดูดิ เฮ้ยพาขนลุกอยู่นะเนี่ย นะครับแต่ว่าภาพนี้ก็คือเป็นการสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์นะครับคือพระพุทธเจ้าเรานะก่อนที่เป็นพระพุทธเจ้านะครับก็ต้องเจออะไรแบบนี้แหละ เฮ้ย อันนี้คืออะไรครับ อันนี้ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธเมตตา ขอความเป็นผู้ขัดสนจะได้มีแก่ข้าพเจ้าเลย ข้าพเจ้าขอเป็นที่รักพอใจคนทั่วไป ข้าพเจ้าขอบูชาด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย เป็นเหมือนสกัดจากไม้อะทุกคนดูออกไหมอะผมดูไม่ออกนะ แต่เหมือนเขาพยายามจะสกัดเป็นอะไร แล้วก็มีเขียนว่ามีมาพลมีมา แล้วก็จะเป็นยันนะครับ คืออย่างว่า แต่ตรงนี้ก็เป็นจุดที่คนเขาเข้ามาถวายน้ำแดงน้ำดื่ม แล้วก็มีพวงมาลัยนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นพวงมาลัยเก่าๆแล้วแสดงว่ามาไหว้กันนานแล้วนะ เออ แต่นี่คือคืออะไรอ่ะ
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวัดไก่เตี้ยแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่อีกหนึ่งวัดในเขตตลิ่งชันที่มีผู้คนศรัทธากันมาก
และนี่ก็เป็นหนึ่งประติมากรรมนะครับทางด้านความเชื่อนะครับ พี่เสือสร้างขึ้นมาให้เป็นรูปเสือนะปากสีแดงเนาะก็จะอยู่หน้าทางเข้าของวิหารโบราณนะครับ วิหารเก่าหลังนี้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นความเชื่อมีพิธีกรรมอะไรต่างๆ เกิดขึ้นณบริเวณนี้นะครับ ผมก็จะเป็นความศรัทธานะแล้วก็เหมือนพี่เสือก็เฝ้าวิหารหลังนี้อยู่เนาะอันนี้ก็เป็นหนึ่งผลงานที่ชำรุดนะติดไม่ตรงด้วยขออนุญาตให้มันตรงเหมือนเดิมนะเทวดาง่วงหรือเปล่าไม่รู้คือน็อตที่ไขเข้าไปตรงลำตัวมันไม่แน่นนะทุกคน แต่ผมพยายามทำให้ท่านตรงเนาะแต่ก็กลัวว่าจะหลุดแหละแต่ก็พยายามลองประคองดูแป๊บนึงไม่มีกาวไม่มีอะไรยึดเลยนะซ่อมแบบอ่าโอเคได้ละ
และในอาคารหลังนี้ก็มีพระพุทธรูปเก่าแก่อยู่คู่วัดมาอย่างยาวนาน และก็ยังมีเรื่องเล่าที่เป็นตำนานครับ ในเรื่องของการให้โชคให้ลาภแก่คนมาขอ แล้วก็สำเร็จถูกรางวัลกันต่อเนื่อง จนเจ้ามือรับซื้อเองเนี่ยเกิดความไม่พอใจ จ้างเกจิมาทำพิธีกรรมไม่ให้ท่านแสดงฤทธิ์นั่นเองครับ และทุกวันนี้เองก็ยังมีร่องรอยของการทำของดำหรือศาสตร์มืดใส่องค์พระอยู่ด้วยนะครับ
อันนี้เป็นรูปหลวงพ่อแล้วนะฮะตอนถ่ายที่
มันซ้อนติดกันเลย เออก็ก็เราเราไปกอดคอใครก็ไม่รู้
เป็นรูปซ้อนเฉยเลยอ่ะ
เออเนี่ยเราซ้อนกันเนี่ย
ใช่ใช่ครับหลวงพ่อเป็นซ้อนสององค์นะฮะอันนี้เป็นความประหลาดมากนะครับ
คล้ายๆไปกอดคอกอดกอดคอเนน
ใช่ครับเหมือนเหมือนเนน
เออไม่รู้ใครก็ไม่รู้
นี่คือภาพซ้อนนะฮะแต่ว่า
แปลกไหม
หลวงพ่อท่านยืนอยู่รูปเดียวนะ
ไปยืนกอดคอเนน
ปรากฏว่ามีภาพซ้อนขึ้นมาข้างหน้านี่คือเรื่องแปลกมาก
มันเลยขยายใหญ่ไง
หลวงพ่อขึ้นปกนิตยสาร
อันนี้กุฏิไงกุฏิพระเจ้า
ศักดิ์สิทธิ์ ครับผม
นี่กสิณ
อ๋อ
กสิณไฟ
กสิณไฟนะหลวงพ่อทำ
ก็เลยคือเป็นรูปใกล้หัวพญานาค
พันด้วยผ้าสามสี ผ้าหลายสีเลยดีกว่านะครับ มีหลายสีมากๆ แล้วก็ถูกพันเต็มทั้งต้นเลยนะตรงนี้ เขาก็จะมีแผ่นทองมาติดด้วยนะ เออ นี่ แผ่นทอง นี่
และเราก็แวะมากันต่อที่ตลาดน้ำตลิ่งชันครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมของชาวต่างชาติอย่างมากเลยนะ
ในบรรยากาศของตลาดน้ำตลิ่งชันวันนี้คึกคักนะเพราะเป็นเสาร์อาทิตย์แล้วก็คนก็มาเดินเล่นเดินซื้อกินของกินกันเออโดยเฉพาะชาวต่างชาติ
เสน่ห์ของที่นี่นะครับคือมีอาหารที่หลากหลาย มีของซื้อของฝากท้องถิ่น แต่ที่สำคัญสโลแกนของที่นี่ก็คือ ราคาขายเท่ากันไม่ว่าจะขายคนไทยหรือชาวต่างชาติ ถือเป็นข้อดีเลยแหละ ที่ทำให้คนรู้สึกว่าได้มาทานอาหารรสชาติอร่อยแบบท้องถิ่นสมัยโบราณ และอีกอย่างที่สำคัญตลาดเองก็ตั้งอยู่ริมน้ำห่างไกลจากมลพิษบนท้องถนน มีเรือแพบริการนั่งรับลมโชยเย็นสบายด้วยนะ และทั้งหมดที่ว่ามานั้นก็คือข้อดีของตลาดน้ำตลิ่งชันครับ
อร่อยเลยใช้ได้ อืม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็มาจบในบรรยากาศตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับผมสถานที่ตลาด นะฮะแหล่งท่องเที่ยวนะครับมีอาหารการกินมีต้นไม้ขาย แล้วก็มีของฝากของซื้อของฝากตรงนี้เต็มหมดเลยนะครับผมก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับมีเรือบริการเที่ยวตามจุดต่างๆนะครับบรรยากาศวันนี้ถือว่ามีชีวิตชีวามากๆนะฮะสำหรับวันนี้MIXMUต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี หน้าจะพาเพื่อนไปไหนอะไรยังไงนะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดในคลิปต่อไปนะที่ผมจะพาเพื่อนๆนะไปยังสถานที่ที่น่าสนใจนะมีตำนานมีเรื่องเล่าหรือว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมดีๆนะครับผมแล้วก็พาเพื่อนไปเที่ยวพร้อมกันนะสำหรับ อี พี นี้กับผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ